สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเราวันนี้เราจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุด ที่กำลังเป็นกระแสมาแรงมากในปีนี้นั่นก็คือ MG4 Electric ปี 2025 รถแฮชแบ็กขับเคลื่อนด้วยพลังงานไฟฟ้า 100%ที่ไม่เพียงแค่ประหยัดพลังงานแต่ยังมาพร้อมดีไซน์สุดล้ำฟังก์ชันจัดเต็มและราคาที่เข้าถึงได้จริง เริ่มกันที่รูปลักษณ์ภายนอก MG4 2025 มาในสไตล์โมเดิร์นสปอร์ตเส้นสายตัวรถดูโฉบเฉี่ยวไฟหน้าแบบเลดดีไซน์ เรียวยาวรับกับกระจังหน้าแบบปิดทึบตามสไตล์รถไฟฟ้าเสริม ด้วยไฟ Daytime Running Light ที่ดูล้ำยุคสุดๆ ด้านท้ายก็สวย ไม่แพ้กันไฟท้ายแบบเลดลากยาวเต็มความกว้างให้ความรู้สึกเหมือนรถยุโรปคันหรูที่สำคัญล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ ขนาด 18 นิ้วก็ช่วยเพิ่มความดุดันให้กับตัวรถได้ดีทีเดียว ด้านสมรรถนะต้องบอกว่าไม่ธรรมดา MG4 รุ่นปี 2025 มีให้เลือกทั้งมอเตอร์เดี่ยว และมอเตอร์คู่โดยรุ่น Long Range มาพร้อมมอเตอร์กำลังสูงสุด 204 แรงม้าขับเคลื่อนล้อหลังให้แรงบิดทันใจอัตราเร่ง 0 ถึง 100 กิโลเมตรต่อชั่วโมงภายในประมาณ 7.5 วินาที ส่วนรุ่น Max Power ที่เป็นมอเตอร์คู่ขับเคลื่อน 4 ล้อให้กำลังทะลุ 400 แรงม้าเร่ง 0 ถึง 100 แค่ 3.8 วินาทีเท่านั้นแรงแบบรถสปอร์ตเลยล่ะครับ แถมแบตเตอรี่ก็มีขนาด ให้เลือกตั้งแต่ 51 กิโลวัตต์อไปจนถึง 77 กิโลวัตต์ระยะทางวิ่งได้ไกลสูงสุดเกือบ 500 กิโลเมตร ต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง มาดูภายในกันบ้างคอนโซลกลางออกแบบ ให้เรียบหรูแต่ดูทันสมัยพวงมาลัยแบบ 2 ก้านดูสปอร์ตมาพร้อมหน้าจอดิจิทัล หลังพวงมาลัยขนาด 7 นิ้ว และหน้าจอกลางระบบอินโฟเทนเมนต์แบบสัมผัส ขอหน้า 10.25 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีแท่นชาร์จไร้สายเบรกมือไฟฟ้า และระบบแอร์แบบอัตโนมัติแยกอุณหภูมิซ้าย ขวาที่นั่งตอนหลังนั่งสบายพื้นที่วางขากว้าง และยังพับเบาะได้แบบ 60-40 เพิ่มพื้นที่เก็บของอีกด้วย ด้านเทคโนโลยี MG4 ไม่เป็นรองใครมาพร้อมระบบ ช่วยขับขี่อัจฉริยะ MG Pilot ทั้งระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน อัตโนมัติระบบเตือนออกนอกเลน พร้อมช่วยพวงมาลัยกลับระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติ รวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยให้ขับในเมือง หรือถอยจอดได้อย่างมั่นใจในเรื่องของความปลอดภัย MG4 ได้คะแนนความปลอดภัย ระดับ 5 ดาวจาก Euro NCAP โครงสร้างตัวถังแข็งแรงถุงลมนิรภัยรอบคัน และระบบช่วยควบคุมเสถียรภาพครบครันถือว่าเป็นหนึ่งในรถ EV ที่ให้ความมั่นใจได้ทั้งสำหรับคนขับและผู้โดยสาร ราคาก็น่าจับตามองมากครับ MG4 Electric ปี 2025 เปิดราคาที่ประมาณ 900,000 กว่าบาท ไปจนถึงล้านต้นๆ ขึ้นอยู่กับรุ่น และขนาดแบตเตอรี่ ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับรถไฟฟ้ายี่ห้ออื่น ในระดับเดียวกันไม่ว่าจะเป็น BYD Dolphin หรือ Ora Good Cat ที่อาจมีจุดเด่นในเรื่องดีไซน์น่ารัก หรือขนาดเล็กกระทัดรัด แต่ถ้าใครกำลังมองหารถไฟฟ้าที่ขับสนุกพื้นที่กว้างขวาง และได้ฟีเจอร์ครบถ้วน MG4 ก็น่าจะตอบโจทย์ได้ดีทีเดียว สรุปเลยนะครับว่า MG4 Electric 2025 เป็นรถยนต์ไฟฟ้าที่ผสมผสานระหว่างความสวยล้ำสมรรถนะเร้าใจเทคโนโลยีทันสมัย และราคาที่เป็นมิตรเหมาะกับคนเมืองที่อยากเปลี่ยนมาใช้ EV แบบไม่ต้องจ่ายแพงเกินไปใครที่กำลังตัดสินใจอยู่ลองไปทดลองขับดูด้วยตัวเองแล้ว จะรู้เลยว่ารถไฟฟ้าก็สามารถสนุกและใช้งานได้จริงในชีวิตประจำวันถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตาม และแชร์ให้เพื่อนๆได้ดูกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ